ช่วงนี้น้องๆหนูๆก็รู้สึกว่าจะปิดเทอมกันหมดแล้วนะครับ เป็นการปิดเทอมใหญ่ในฤดูแล้ง ปีการศึกษาหน้า ก็จะโตขึ้นอีก1ปีนะครับ หลายๆบ้านก็จะมีภาพแบบนี้ สถานที่ที่ผู้ปกครอง นิยมพาบุตรหลานไปเที่ยว ถ้าไม่ใช่ทะเล ก็ต้องเป็นอ่างน้ำ หรือไม่ก็สวนน้ำนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแล้ง ที่สำคัญเด็กๆกับน้ำ ก็ต้องถือว่ามาคู่กันนะครับ และที่สำคัญ ก็ต้องเรียกว่าเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ ที่จะเข้าสู่เทศกาลสงกรานต์ ก็เป็นงานใหญ่ของไทยเรานะครับ ส่วนที่นี่คลองสมอปูน เป็นต้นกำเนิดของน้ำตกเหวนรก ก็มีครอบครัวนี้นะครับ ที่พาเด็กๆหลังปิดเทอม มาเติมเต็มชีวิตนะครับ จุดที่ถ่ายนี้อยู่บน ราวสะพาน ก่อนถึงน้ำตกเหวนรกนะครับ ถ้ามาจากที่ทำการ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ทีเดียวนะครับ สำหรับช่างภาพสัตว์ป่า ก็จะหาภาพแบบนี้นะครับ เนื่องจากราวสะพาน ก็เป็นสถานที่จำกัด บางทีก็อาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ ในการถ่ายช้าง สถานที่มีจำกัด การแออัดยัดเยียด ถ้าไม่อคติกันจนเกินไปนะครับ ก็ต้องให้อภัยกันไป คงไม่มีใครจะขับไล่ไสส่งคนอื่น เพียงเพราะตนเองอยากจะถ่ายภาพนะครับ เหตุการณ์บางเหตุการณ์ เราถ่ายช้างด้วยความตื่นเต้น อาจจะไม่เห็นสิ่งรอบข้างก็เป็นไปได้นะครับ ถ้าเราไม่อคติกันจนเกินไป มองอะไรให้เป็นมิตร ทุกอย่างก็จะดีนะครับ แต่ถ้าเริ่มจากความคิดที่จะแอนตี้ จะทำดีขนาดไหนก็ถูกโพสต์ต่อว่านะครับ ช้างป่าเขาใหญ่ เราเชื่อว่าจะอายุยืนเป็น100 ปีนะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆถ้อยทีถ้อยอาศัย ก็ถ่ายสัตว์ป่ากันไปนะครับ ว่าแต่ว่า มีช้างป่าตัวหนึ่ง เห็นเพื่อนเป็นห่วงยางนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยดีหรือเปล่านะครับ เตือนบุตรหลานได้ก็ต้องเตือน อย่าเล่นกันแบบนี้นะครับ บางทีอาจจะสำลักน้ำ อาจจะถึงชีวิตได้นะครับ สำหรับช้างป่าโขลงนี้ ช่างภาพไม่ได้เขียนคอมเมนต์บอกนะครับ ว่าเป็นช้างป่าโขลงไหน เราเห็นไหวๆว่ามีงานเล็กๆนะครับ คล้ายๆว่าแม่ขนาย ส่วนจะใช่หรือเปล่ายังไม่ชัดเจนนะครับ
พี่ออฟโทรหาพี่เอ็มหน่อยเด้อ
อุ้ยขี่ด้วย
ไอ้ดีไม่ยอมปล่อย
ตกลงน้ำ ตกลงน้ำ
เออเราถ่ายคู่เช้า
ตลก เนี่ยยิงโดดลงมา
เออว่ะ
ให้กล้วยเขา กี่ตัว เยอะอยู่กี่ตัว ห้าตัว
มึงเคยมาในตัวไหม
ไม่เคย เอ้ยมีหกตัว
เยอะ